ชายจันทร์
คุณศิวะ ผมกำลังจะกลับพอดี ถ้าเรื่องที่ผมบอกทำให้คุณออนไม่สบายใจ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่มันจำเป็น ที่ผมจะต้องบอกคุณ
แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉัน
ถ้าคุณชายพูดเรื่องผมกับลติ ผมจะทำทุกอย่างให้ออนเชื่อว่าคุณชายโกหก
อย่าคุณหงจันทร์ฉันบอกให้หยุดไง
รักเขามากนักหรือไงอะ
ฉันไม่ได้รักคุณชายจันทร์
ฉันจะมาขอร้องให้คุณพ่อเธอช่วยสืบหน่อยนะว่านางผู้หญิงที่เล่นชู้กับศิวะเนี่ยมันเป็นใคร
หนีอะไรมันก็หนีได้แต่หนีใจตัวเอง มันหนีไม่ได้หรอก
คนที่เคยมีข่าวว่าเป็นแฟนกับคุณชายจันทร์นั่งกับเราไปด้วยเนี่ยใครมันจะสงสัยว่าว่าเรามีของอะ
คุณอย่าลืมที่ตกลงไว้ก็แล้วกัน
ผมจะช่วยให้คุณสมหวังกับคุณชาย